และตอนนี้ All Star คนเหลือ หกพัน นะครับผมก็ดูฮะ oh my god ครับผมไม่ใช่แค่นั้นคุณดูฮะบอกเลยว่าสงครามแห่ง Anime Tower Defense นั้น โหดมากๆครับผม Anime Last Stand ที่เราเล่นล่าสุดคนดูเหลือ เก้าพัน คนดูถามว่าคนหายไปไหนหมดคนดู แน่นอนครับผมผมบอกเลย ขนาด Toilet Tower Defense ที่เป็นอันดับหนึ่งของเออสาย Tower Defense ในตอนนี้ยังสู้แบบแบบนี้ไม่ได้ครับผมก็ดูฮะและซึ่งตอนนี้นั้นคนที่ชอบแนว Tower Defense นั้นกระจุกกันอยู่ในแบบนี้ครับผมก็ดูฮะ Anime Defender ครับผมสองแสนคน my god คนดูใครที่เคยเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เป็นเอ่ออีกรีดใน Solo Leveling ใช่ไหมคนดูฮะใช่ไหม โคตรเท่จะจัดเลยนะซึ่งตอนนี้ก็คือผมนะมีตัว Solo version ไว้ผมยาวนะครับผมคนดูฮะบอกเลยว่าเท่มากก็คือ เปิดมาเกมปุ๊บมาสุ่มมาตัวนี้เลยนะครับผมเราไม่มีเกมสุ่มเลยขออนุญาตเติมโค้ดก่อนละกันนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะมันก็ต้องอย่างเงี้ยคนเด้อเวลแปดถึงเติมโค้ดได้เอ้าอ่ะเดี๋ยวเราลองโค้ดอื่นนะครับผมคนดูฮะโค้ดอื่นก็เหมือนกันงั้นแปลว่าเราต้องฟาร์มเวลอีกสินะคนเด้อเออตอนนี้เรามีแค่สองร้อย gem คนดูเราก็จะต้องสุ่มนะครับผมฮะอุ้ยคาตาคุริเหรอตัวนี้ เปิดก่อนแล้วกันเงาว่าเขาดูได้ยอน <laughs> ได้ยอนมาหนึ่งตัวนะครับผมสุ่มได้สี่ครั้งมันต้องมีบ้างแหละที่คาตาคุริจะออกนะครับผมเงาว่ะแต่มีการันตีอยู่นะก็เด้อการันตีอยู่ขนาดหน้าสุ่มยังสวยอ่ะโอเคครับผมฮะยอนสองตัวเปลี่ยนตู้สุ่มบ้างละตู้นี้บ้างละเราดู <laughs> นารูโตะเวอร์ชันใหม่ อีกตัวหนึ่ง <laughs> เกฟูบัตเตอร์และตอนนี้นั้นเรามีในส่วนของตัวละครสามตัวแล้วครับผมก็ดูฮะมีแค่นี้เราก็จำใจเล่นแค่นี้นะโคโดฮะซึ่งก็เอ่ออันดับแรกขอไปลง story ก่อนแล้วกันนะครับผมหก chapter เลยเหรอแต่ได้ gem มาก็ถือว่าโอเคเราค่อนข้างจะคาดหวังได้ใช่ไหมคุณดูแบบนี้นะฮะคือ Anime Last Stand คือเราค่อนข้างจะผิดหวังกับอ่า skill ตัวละครที่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับผมฮะก็อันนี้คิดว่าจะคาดหวังได้ขอเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับผมเงาอ่ะคนดูวิภาพอย่างสวยสวยจริง สวยจัดไม่ค่อยแปลกใจที่คนเล่นเยอะครับผมแต่ว่าระบบมันต่อจากนี้ไปต่างหากล่ะอันดับแรกนั้นเราขอเรียกตัวนี้ก่อนละกันคนดูฮะก็คือเออเอาตั้งตรงไหนเนี่ยอย่าบอกนะมันตัวเอป่ะเดี๋ยวคนดูตัวเอหรือเปล่าอ่าคนดูเราสามารถตั้งเอ่อตรงที่มันไม่ mark ได้ก็คือบนภูเขาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมโอ้โหไม่รู้เนี่ยคนดูอ่ะเหมือนจะได้ด้วยเป็นตัวเอนะไม่รู้จากเรื่องอะไรแต่ว่าก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันสำหรับใครที่รู้นะครับผมก็ดูฮะคนที่รู้แล้วก็คนที่ไม่รู้นะฮะอันนี้ skill เริ่มต้นตัวอากาศก็ยังสวยอยากเห็นตัวเท่และสวยแค่ไหนครับผมเป็นการยิงธนูนะฮะอันนี้เป็นตัวแอร์นั่นเองสามารถยิงแอร์ได้นะฮะต่อมาครับผมเราเริ่มมีเงินเพิ่มขึ้นมาถึงหกร้อยแล้วถึงเวลาเรียกตัว Solo version เอ่อปล่อยตัวจนผมยาวนะครับผมฮะอ่ะตรงนี้ก็แล้วกันนะมันตีตรงใช่ไหมคุณดูเอาลองดูนะครับผม โอ้โหโคตรสวยเอาล่ะขออนุญาต up skill ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะเป็นเวลสองนั่นเองซึ่งบอกเลยว่าวงก็คือกว้างขึ้นมากเลยนะครับผม แล้วมีท่าใหม่ด้วยขนาดตัวกากยังมีหลายท่าคนดู Anime Last Stand ไม่มีนะคนดูฮะ Last Stand มีแค่ท่าเดียวนะคนดูสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตเก็บเงินยาวๆเลยก็แล้วกันและพอเราเริ่มเล่นครั้งแรกแล้วถือว่าเป็นแบบที่คาดหวังได้จริงๆครับผมก็ดูฮะไม่ใช่เพียงแค่ skill ด่านก็สวยนะครับฮะ movement ตัวละครก็สวยเห็นว่ากันว่าแบบนี้มีคู่แข่งที่กำลังรอเปิดก็คือ Anime Vanguard ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่แข่งที่ทัดเทียมหรือเปล่านะคุณดูฮะแต่ว่าอย่างน้อยก็กำไรคนเล่นนอนหากเขาทำแข่งกันแล้วก็นะคุณดูฮะแบบคุณภาพเอาล่ะเรามาดู Charge Arrow กันเลยครับผม Charge Arrow อุ้ย map สวยคนดูบอกเลยสวยจริงอันนี้สวยจริงอ่ะลองยิงซิยอนยอนยิงซิยอนโอ้โหนัดเดียวจอดเข้าหัวนะครับผม headshot ต่อมาครับผมผมอยากรู้ว่าโซโลเวอร์ชันผมยาวของเรานั้นมี move อื่นด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่ damage ไม่น้อยจากก็ดูอัพตันถึงร้อยไปเนี่ยก็ดูฮะเฮ้ยท่าใหม่ White Tornado นะครับก็คือลมฮาโดนั่นเองฮะเดี๋ยวขออนุญาตเลยเอาละร้อนเงินมาและถึงเวลาอัพแล้วกันพันห้านะครับผมเรียบร้อย โอเคเรามาดูท่ากันเลยสลับ White Tornado นะครับผมโอ้โห นี่ขนาดตัวเลกากๆมันยังเอาสวยขนาดนี้นะครับผมถ้าเป็นตัวระดับ mythic อย่างเออซองจินวูอะไรพวกนี้น่าจะโหดน่าดูสำหรับ skill นะครับผมฮะเป็นไงบ้างครับผมฮะโซโลเวอร์ชันผมยาวมัดจุกครับผมฮะเฮท่าก็สวยแล้วใช่ไหมล่ะและต่อมาเรามาลองนารูโตะกันเลยครับผมเป็นนารูโตะเวอร์ชันหล่อกว่าเดิมมากๆครับผมก็ดูฮะซึ่งเออการโจมตีของนารูโตะก็คืออ่าเขาบอกใช้เออดาวกระจายในการจู่โจมครับผมก็ดูฮะมันต้องมี move สองแน่นอนผมมั่นใจตัวเลแบบนี้อ้าวมีจริงด้วยนะคนดู move สองก็มานะครับผมขออนุญาตอัพเลยแล้วกันเป็น Energy Ball ก็คือเอ่อกระสุนวงแจกใช่ไหมก็ดูฮะ โอ้โหเอาตัวเข้าพุ่งชนนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับผมว่า map นะคือแบบแสงเงาสวยจริงส่วนตัวผมชอบมากกว่าแอนิเมะเอ่อ Adventure นะแต่พูดถึง <laughs> ก็คิดถึง Anime Adventure นะคนดูฮะโอเคเรียกได้ว่าชิวๆกันไปเลยครับผมตอนนี้มีสองประสานระหว่างสองตัวนี้ครับผมยังไงก็ไหวแน่นอนตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วนะก็นั่นแหละครับผมก็ดูฮะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตาแรกครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับผมนาโตะนั้นสามารถโจมตี damage ที่รุนแรงได้ส่วนโซโลนั้นตี เอ โอ อี ด้วยนะครับผมว่าตีหลายตัวมากๆเลยและก็ยอนที่สามารถตีระยะไกลได้ครับผมก็ดูฮะส่วนตัวแล้วก็เออไม่รู้มาจากเรื่องอะไรเหมือนกันแล้วบอสมาแล้วเลือดเยอะด้วยถ้าเกิดมีพลังของบอสแต่ตัวผมบอกเลยว่าผมให้ผ่านเลยคุณดูฮะผมจะชอบมากเลยคุณดูเหมือน Anime Adventure ที่พลังเหมือนบอสท่านอะไรเงี้ยคุณดูว่าพลังก็แต่ละตัวก็แตกต่างกันไปนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะไหวชิวหรือเปล่างานบีด้าป่ะคุณดูฮะตอนนี้งานบีด้าป่ะเรียบร้อยครับผมผ่านไปแล้วครับผมตาหนึ่งโอ้โหสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะขออนุญาตเลยแล้วกันนะหา gem ยังไงเยอะๆเดี๋ยวคุณดูฮะอยากสุ่มต้องทำ quest เหรอต้องทำ quest แล้วตอนนี้เวลเราก็เวลหนึ่งคุณดูฮะถ้าเกิดจะใส่โค้ดมันก็ต้องเวลเออเวลแปดขึ้นไปนะครับผมเวลเยอะเกิน trade ไม่เท่าไหร่อ่ะคุณดูเวลไหนก็ไม่รู้ trade นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอทำ quest เรื่องกันอันนี้ summon สองตัวได้ gem มาเจคุ้มไหมเนี่ยรอบนี้เราจะมาลองเกฟูบาเตอร์ครับผมคุณดูฮะเป็นตัวละครจาก Fairy Tail ถ้าเกิดเราดูจากรูปร่างนะคุณดูฮะแต่ละตัวของเราเหมือนจะมีอะไรก็ไม่รู้คุณดูฮะมันขึ้นเป็น Hunter สามนะครับผมฮะหน้า Hunter สามเขาเรียกมันเปิดพวก reroll อะไรพวกนี้ใช่ไหมคุณดูฮะใช่ไหมอ๋อแล้วตัวของเรามี Hunter สามบวกระยะเออสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมถือว่าใช้ได้นะนี้ถือว่าใช้ได้สำหรับเออเริ่มต้นนะครับผมรอบสองนี้ผมตั้งที่รั้วเลยคุณดูฮะ ตั้งรั้วก็ได้ผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถตั้งที่รั้วได้นะครับผมอันนี้ถือว่าดีเรามาลองพี่เกกันเลยครับผมคุณดูฮะว่าพี่เกของเรานั้นสามารถจะโจมอุ้ยวงกว้างมากคุณดูตั้งตรงนี้คุ้มบอกเลยหลายหลายลายมากคุณดูฮะมันเดินอ้อมมาจนจนพี่เกกูแตกแน่นอนอะ การโจมตีของพี่เกคือการใช้น้ำแข็งในการจู่โจมนะครับผมมาเป็นเวทมนต์น้ำแข็งนั่นเองเวลห้าต่อมามี move อื่นด้วยแต่ว่า damage ก็ยังไม่ถึงร้อยอยู่ดีคุณดูฮะ damage มันกระจ้อยลอยเหลือเกินนะครับผมกระจ้อยลอยเสือนี่กระไรแต่ว่าเรามารอเก็บเงินพันแปดก่อนเพื่อที่จะอัพเอ่อท่าใหม่ของพี่เกนะครับผมคุณดูฮะเหมือนว่าถ้าเกิดดูท่าพี่เกจะ slow ด้วยนะครับผมคุณดูฮะเห็นไหมมันคือสัญลักษณ์ของน้ำแข็งนะครับผมฮะอ่าตัว slow ก็ถือว่าโอเคได้มาร่วมทีมอีกหนึ่งตัวก็ใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับ slow นะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาในการอัพเลยแล้วกันเป็นอ่าไอแรนนะครับผมก็ดูดูซิเป็นยังไงพันแปดนะครับผม damage ก็คือ damage สี่สิบกว่าตี ห้าจุดเก้า วิระยะยี่สิบหก น้อยจัง <laughs> น้อยจังแต่การโจมตีก็คือการเรียกหอกลงมาจากฟากฟ้าครับผมฮะเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์จู่โจมศัตรูเองฮะก็ถือว่าเป็น move ที่ดีนะ ถือว่าเอฟเฟกต์เขาทำดีมากเลยครับผมอันนี้อวยรอบที่ร้อยล้านแล้วเนี่ยและตอนนี้ก็บอสก็มาแล้วแล้วเหมือนว่าบอสจะมีเลือดหลายหลอดด้วยโอเคน่าสนใจบอสมีเกาะนะครับผมงั้นแปลว่าเออบอสแต่ตัวมีพลังที่แตกต่างกันอันนี้น่าสนใจเลยคุณดูนี่ชอบเลยคุณดูฮะชอบเลยมีทั้งเกาะทั้งอะไรเดี๋ยวรอบอสตัวหน้าแล้วกันเป็นยังไงนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะสบายๆตอนนี้คุณดูน่าจะไหวชิวแล้วนะเรียบร้อยครับผมผ่านแล้วครับเราต้องการประมาณห้าร้อยเพชรนะครับผมเพื่อที่ทำการเออสุ่มรอบต่อไปนะกดไลค์เกมเข้าคุกมันได้ของป้าคนดูฮะได้นี่ใช่ไหมได้โอ้โหเวลห้า ขนาดเข้ากลุ่มกดไลค์ยังต้องเอาเวลอีกเหรอแต่เราคือเวลสองแล้วคุณดูฮะโคตรเทพโคตรเก่งแล้วเราฆ่าไปสามร้อยตัวคุณดูได้ของมาด้วยนะครับผมเรียบร้อยเอาว่าตอนนี้เตรียมเรามีสองร้อยสี่สิบห้าแล้วต้องทำภารกิจให้ครบทุกอันนะครับผมใช่ไหมอันนี้ ถ้าเกิดผ่าน daily quest อู้ได้เยอะมากเราไป Trade Plaza เลยคุณดูฮะไปหาหลอกตัว เอฟ ซี ได้ไหมคุณดูฮะลองดูอ่ะเวลสิบโอ้อะไรมันก็เวลอะไรก็เวล แม่งผู้เล่นใหม่อย่างเราที่มันโคตรเศร้าใจเหมือนว่าจะได้อาหารมาด้วยนะครับผมคุณดูฮะซึ่งเอ่อทำมาได้คนนี้อยากรู้อยากลองดูน่าจะ feed เพิ่มเลเวลใช่ไหมคุณดูฮะอ่าใช่จริงด้วยเพิ่มเลเวลได้นะครับผมมาลองกันดูนะครับผมดูฮะน่าจะเหมือน All Star ไหมที่ว่ายิ่งเวลเยอะยิ่งแข็งแกร่งอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคตอนนี้เป็นเวลสี่แล้วนะครับผมน่าจะได้มีอะไรน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วแหละและพอหลังจากนั้นเราก็ทำการลงกับแบบยาวๆเลยครับผมขอดูฮะซึ่งก็เออใช้ตัวละครเดิมเลยเองครับผมขอดูฮะซึ่งรอบนี้แล้วก็มีบอสตัวใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรเจ๋งสุดๆไปเลยครับผมไม่คิดว่าจะเจอเจ้าหมอนี่ภายใน map แบบนี้ด้วยเช่นกันครับผมนี่มันสิงสิงโตในวันพีชไม่ใช่เหรอก็ดูใช่ไหมก็ดูฮะที่เออ ไอ้น้องๆปากี้นะที่ตอนนี้คือร่างกายคืออ้วนตับเลยครับผมแล้วอุ้ยมีสองฟอร์มด้วยก็ดูฮะคือพอฆ่าสิงโตเสร็จแล้วก็เออมีลูกน้องที่คอยควบคุมด้วยนะครับผมใช้ได้เลยดิเอ้ยชอบแล้วก็ดูสุดชอบแล้วแบบนี้ใช้ได้เลยครับผมตอนนี้ก็ขออนุญาตเออไหวปะเนี่ยเพิ่มหน่อยละกันนะครับผมเพิ่มตัวหน่อยละกันเพื่อจะไม่ไหว เลือดเยอะมากก็ดูเลือดเยอะมากอึดจัดเออมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็ดูสำเร็จครับผมเงาว่าผ่านได้อ่า story สำเร็จแล้วก็ดูฮะขออนุญาตเคลมแล้วกันซึ่ง อุ้ยทีนี้เรารู้แล้วคนดูว่าทำไม Blox Fruits ไม่อัปเดตคนดูลิวินด้ามาเล่นอยู่แบบนี้นี่เองไม่ตายเถอะว่ะว่าแล้วเชียวเราหาลง multiplayer แล้วกันคนดูห้าสิบห้า wave แต่ว่าเราไม่สามารถลง challenge ได้ตอนนี้ครับผมคนดูฮะบอกเลยว่าเศร้ามากๆครับผมเพราะว่าเวลยังไม่ถึงกันนะคนดูฮะไอ้ใครเนี่ยเจ้าหนูมะพร้าวอ่านชื่อก็รู้ว่าคนไทยแน่นอนคนดูฮะ เค ยู วาย และตัวอย่างเทพเวลอย่างเยอะรู้เวลสามเอ็ดนะครับผมสวัสดีครับน้องชายเราไปลงกันหรือเปล่าภารกิจของเราก็คือต้องลงแบบ multiplayer หนึ่งตานะครับผมสิบห้า wave น่าจะผ่านพอดีนะครับผมไปลงกันหรือเปล่าน้องชายถ้ามาก็มาเลยอ่าดูซิได้ครับโอเคเรามีเพื่อนลงแล้วครับผมทีนี้แหละถึงเวลาในการลงกันเลยสลับเอ่อรอบต่อมาครับผมใน chapter สี่ลงแบบ hard ละกันเพราะว่าเพื่อนเราจะเทพนะครับผมก็ดูทีมมันจะเทพนะครับผมดาบหาจากไหนอะโอ้โคตรเทพถือดาบด้วยนะครับผมหาจากไหนอะน้องพี่อยากได้บ้างอะ <laughs> อยากได้บ้างตัวละครพี่อ๋อโอเคจัดไปครับผมและตอนนี้เราขออนุญาตเริ่มเลยกันละกันเราลงในโหมด hard นะครับผมฮะและน้องชายได้โปรดช่วยแบกพี่ตีมันเริ่มจะหนักแล้วน้องชายพี่แล้วตัวพี่ไหวแล้วน้องเริ่มแบกทีตัวอะไรอ่ะตัวฟาร์มเหรอตัวฟาร์มเงินเหรอคุณดูและตอนนี้เหมือนทีมของเราจะเรียกในส่วนของเออนักดาบมานะครับผมไม่รู้ว่ามาจากเรื่องเหมือนกันนะคนดูนักดาบหัวเหลืองนี่มันหลายเรื่องมากคนดู <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมคนดูเกมหาจากไหนครับน้องชายพี่อยากได้ gem เยอะมากเลยตอนเนี้ยเยอะ gem เยอะมากเลยพอจะมีเส้นทางวิธีการหาหรือเปล่าลอง story ครับพี่โอเคเลยครับน้องมะพร้าวอ่อนจัดไป <laughs> story แล้วเหรอน่าจะสองงำแล้วบอสมาแล้วแต่ว่าคิดว่าน่าจะไหวคนดูฮะน่าจะไหวชิวขู่ damage ดูคนดู skill อลังการมากสำหรับนักดาบของเขานะครับผม โหดมากเรียบร้อยตายโคตรไว ไวเกินเรียบร้อยครับผมน่าจะได้ อี พี เยอะนะถ้าเกิดเราลงเอ่อบท hard นะครับผมฮะเวลสามหรือยังคนดูสามหรือยัง สามหรือยังนะลงมาตั้งนานเพิ่งจะเวลสองคนดูฮะเกือบสามและอีกเออตั้งหลายเวลกว่าจะใส่โค้ดได้นะครับผมแต่เราสามารถได้แล้วคนดูฮะเรียบร้อยและตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบห้าแล้วคนดูฮะเอาว่ะเอาละคนดูฮะได้เวลาในการสุ่มกันเลยซึ่งมีตู้ limited ก็จะได้คาตาคุรินะครับผมโคตรเท่กับเออกราฟ กราฟเหรอนานๆที่จะเห็นกราฟในเอ่อแนวนี้นะครับผมฮะงั้นขอเออกราฟไปละกันนะครับผมคนดูงาว่าในนี้มีอิตาโดริยูจิด้วยนะครับผมคุณดูฮะแล้วก็คูรินนะครับผมเวอร์ชันสั่งคังขึ้นหัวเอาละคุณดูฮะขออนุญาตซูมแบบสิบเลยก็แล้วกันนะครับผมเฮ้ยอะมา ตัวอะไร โอเคครับผมคูรินสังคังขึ้นหัวมาแลกสองตัวเลยเหรอสามตัวเลยเหรอ สี่ตัว <laughs> เดี๋ยวก่อนโอเคโงกุลมาเอาโงกุลซ้ำอีกงาคูรินอีกกู ซากุระอย่างเอาดูจิมาโอเคสวยอ่ะเดี๋ยวก่อนกราฟก็มาอันนี้คือดวงดีใช่ไหม <laughs> ได้ mythic กันเหรอ drop rate มันศูนย์จุดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ แต่เราได้มาแล้วนะครับผมดวงดีหรือเปล่าหรือว่ามันเจ็ดผู้เล่นใหม่ทุกคนวะอันนี้เอาว่าคโด mythic ตัวแรกของผมนั่นคือพลโทกราฟนะครับผมกระโดฮะก็มันแจกทุกคนหรือเปล่าอันนี้หรือว่าเราดวงดีก็ขอไปไว้แล้วกันนะครับผมกระโดฮะอันนี้แล้วกราฟกูปาเออปานั้นกระโดฮะ ปากระสุนนะครับผม damage เริ่มต้นก็คือเอ่อ ร้อยแล้วครับผมขึ้นร้อยแล้วคนดู damage แล้วตอนนี้ถึงหลักร้อยแล้วครับผมไม่ธรรมดามันปาแบบนี้นะครับผมก็ดูดูนะ แต่ว่าตีนานไปเดี๋ยวคนดูว่าเจ็ดวิกันเลยทีเดียวนะครับผมฮะถือว่านานมากมีโยนหนึ่งทีแล้วก็เออปาใส่นะครับผมฮะประมาณนั้นเลย damage คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับผมอัพค่าต่อไปคือสี่ร้อยนะเขาดูแล้วก็มีท่าใหม่ด้วยพออัพค่าต่อค่าที่สามนะครับผมเอาว่ะ ใช้ได้และต่อมาผมว่า triple shot ครับผม damage แปดร้อยแล้วนะเป็นการปาแบบสามทีตุ้มตุ้มโอ้โหคนดูอลังการจัดอ่ามันเทียบ mythic นี้มันเทียบเป็นหกดาวของ All Star ใช่ไหมดูฮะใช่ไหมหรือประมาณห้าดาวคนดูก็หรือว่าห้าดาวมันเทียบเป็น legend แล้วก็เออหกดาวเป็น mythic หรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นครับผมแต่ว่า skill คือเท่มากนะครับผมดูซิมีท่าอื่นเพิ่มหรือเปล่าสำหรับเอ่อกราฟนะครับผมและท่าต่อมาเวลห้าก็ว่าการโจมตีของพลเอก Admiral Strike ครับผมก็ดูซึ่งเอ่อตอนนี้เรายังไม่มีเงินอัพนะครับผมแต่ damage ก็คือหลักพันแล้วนะก็ดูฮะหลักพันกันแล้วนะครับผมถือว่าใช้ได้นะครับตอนนี้โคตรโหดแต่กราฟมันคือตีอย่างช้ารุบต้องแปดวิก็ดูแปดวิแต่ skill คือสวยเอาล่ะอีกนิดเดียวใกล้ครบแล้วก็ดูใกล้ครบแล้ว สี่พัน โอเคห้าพันหกพันแล้วนะครับผมถึงเวลาอัพแล้วกันนะครับผมดูซิการโจมตีของพลเอกนั้นเป็นยังไงนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะคนดู เหมือนเดิมเลยนี่ ใช่ไหม พี่ <laughs> ยังไงการโจมตีพลเอกกระสุนปืนดาวตกใช่ไหมคนดูฮะโคตรแรงนะครับผมคนดูอัดแน่นไปด้วยความรักครับผมฮะหมัดแห่งความรักนั้นป้องกันไม่ได้หรอกนะคนดูจำไว้นะฮะคนดู โคตรเท่ดูดิคนดูงานก็ปาใส่นะครับผมรุนแรงมากบอกเลยว่าแม้แต่เรือรบนั้นก็ยังกระจุยหากเจอท่านี้เข้าไปครับผมเดี๋ยวก่อนนะยังมีท่าอีกเหรอ ท่าเยอะเหลือเกินคนดูโอเคครับผมแต่ตอนนี้ก็คือ wave เอ่อสิบสี่แล้วไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าจะต้องขายตัวเพื่ออัพท่านะครับในการรีวิวเนาะโอ้โหโคตรเศร้าเมื่อไหร่จะหกพันสักทีเมื่อไหร่จะหกพันนะครับผม มาครับผมหกพันห้าแล้วคนดูตอนนี้แหละถึงเวลาอัพท่าแล้วกันยังอัพไม่ตันเลยคนดูตอนนี้ wave ท้ายแล้วนะครับผมขอดูท่าหน่อยเถอะวะเป็นยังไง สลับท่าใหม่นะครับผมอุ้ย <laughs> อุ้ยปากระสุนปืนใหญ่ลูกยักษ์ใส่นะครับผมฮะบอกเลยว่าอันนี้คือท่าที่เหมือนในแอนิเมะเลยใช่ไหมคนดูฮะ เอาว่ะใส่ใจมากคนดูใส่ใจทำมากสำหรับแบบนี้ก็ดูดูดิ ดูอุ้ย แล้วบอสโคตรอึดเอาล่ะก็ถือว่าโหดใช้ได้สลับกราฟครับผมและต่อมาเรามาลองอิตาโดริยูจิของเรากันเลยครับผมว่าว่าจะเป็นยังไงนะอ่าก็คือยูจิเวอร์ชั่นผมดำที่บอกเลยว่าไว้ป้องกันลิขสิทธิ์นะครับผมคนดู การโจมตีของเอ่อตัวนี้นะครับเป็นยังไงใช้หมัดเซเว่นในการต่อยครับผมฮะตอนนี้ยังไม่ใช่เอ่อโคคุเซนใช่ไหมฮะก็ไม่ใช่ประกายทมิฬเนาะยังเป็นหมัดธรรมดาอยู่นะอ่าถ้าใหม่มาคนดูฮะเป็นเคเตเคนใช่ไหมคนดูฮะอันนี้เป็นการต่อยพลังที่อัดแน่นไปด้วยคำสาปใส่ศัตรูครับผมดูก็ดูประมาณนั้นเลย เนี่ยโอ้โหใช้ได้ แต่ว่าเหมือนตอนศัตรูโดนจะติดสถานะคำสาปอะไรสักอย่างด้วยนะครับผมคนดูดูดิเหมือนมันเป็นแบบว่าเออรูปยิ้มนะครับผมเป็นยิ้มปีศาจน่าจะเป็นคำสาปหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่รู้ว่าพอโดนแล้วมันจะเป็นอะไรนะครับผมวันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่ามาติดคำสาปด้วยนะอ่าดูดิคนดูเดินตัวแดงมาเลยคนดูฮะเห็นไหมเดินตัวแดงมาเลยนะครับผมว่าแล้วเชียวคนดูว่าต้องมีประกายทมิฬคนดูว่า Dark Flash นะครับผมอัพต่อคือ สี่พันห้าร้อย ครับผมมาโคคุเซนได้เห็นโคเซนด้วยป่ะพอหลังๆพี่เขาเก่งนะคุณดูฮะบอกเลยว่าเขาใช้สายเวทย้อนกลับด้วยเช่นกันนะครับผมสลับอ่ายูจินะบอกเลยแต่ว่าเดือดจัดคนดูตอนนี้มังงะนะฮะคนดูเดือดโคตรๆเลยใครที่อยากน่าจะเข้าใจว่าตอนนี้นั้นเดือดแค่ไหนนะครับผมคนดูไปมั่วไปทั่วหมดนะครับผมตายกันเป็นเบื่อคนดูว่าตายกันยับยับอ่ะบอกเลยเอาล่ะมาดูโคคุเซนกันเลยครับผม เว้ยฮาคิราชันใช่ไหมพลังที่สามารถต่อยไปจนถึงจิตวิญญาณได้ครับผมก็ดูฮะท่านี้นั่นเองและแล้วตอนนี้บอสสุดท้ายก็มาแล้วครับผมก็ดูฮะสำหรับโหมดนี้เหมือนจะเป็นบาร์กี้หรือเปล่าคนดูใช่ไหมติดคำสาปไปซะบาร์กี้มีการ buff ด้วยทั้ง slow ทั้งคำสาปนะครับผมบอกเลยว่าบาร์กี้ไม่ไหวครับผมฮะโคคุเซนตึงจัดนะครับผมเงาว่ามี slow ก็ช่วยได้เยอะเลยคนดูฮะบอสนิ่มเกินจัดการมาเลย ยูจิจัดการมาเลยด้วยโคคุเซนนั่นแหละสวยจัดการมันเรียบร้อยครับผมก็ดูฮะบอสตายครับผมบอสอ่ะเดี๋ยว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  มีเลือดสองด้วยเหรอ เออกลายเป็นรถด้วยก็ดู เฮ้ยน่าเท่ว่ะเท่ว่ะแกไม่รอดแน่สี่จักรพรรดิบากี้เรียบร้อยครับผมก็ดูฮะถือว่าใช้ได้และตอนนี้เราก็สามารถเคลียร์หมู่บ้านแห่งสายลมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูฮะเราสามารถลง infinity ได้ใช่ไหมคนดูอ่าลงได้แล้วนะครับผมและเราก็ขั้นต่อมาคือลงม็อบนั่นเองครับผมซึ่งบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายมากสำหรับ map นี้คุณดูฮะอยากให้เราทำอีกหรือว่าเล่นแบบนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับผมคุณดูฮะเออแนะนำเทคนิคก็ได้เพราะว่าเราก็ค่อนข้างจะใหม่กับแบบนี้เลยนะครับผมคุณดูฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบาย